อืม ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ มาถ่ายงานต่อกับเบสนะครับ จะไลฟ์สด บอกยังใช้ไม่ได้นะครับสิบเจ็ดธันวาถึงใช้ได้ ถึงไลฟ์สดต่อนะฮะ เบสก็กำลังแต่งตัวอยู่ในบ้านนะฮะ เบสก็แต่งตัวอยู่ในบ้าน แม่อ้อยก็อยู่นะครับ ทุกทุกอย่างปกติครับ แล้วก็ยินดีนะครับ เอ่อวันที่สิบห้านะครับ ก็ไปเป็นกำลังใจนะครับ ให้เบสนะครับ รับปริญญาเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมถ่ายงาน ถ่ายงานกับเบสเสร็จนะครับ ก็จะไป Ten Fight Ten ต่อ จบ Ten Fight Ten พรุ่งนี้ก็ถ่ายละครถึงบ่ายโมง บ่ายสามโมง บินไปอุบล ไปหาหลวงพ่ออะไรนะ กับพวกพี่มาศพี่ชูศรีหลวงพ่อสิ้นคิดนะครับ ที่อุบล ถ่ายละครเสร็จโมงเช้าถึงบ่ายโมง แล้วก็บ่ายสามโมงนั่งเครื่องนะฮะอ้าวทุกอย่างปกตินะครับหลายคนเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ได้โม้